มาดูเครื่องขยายเสียงตัวนี้นะครับ เป็นของเพื่อนนะครับนะ เพื่อนผมนี่แหละ เดี๋ยวนี้ก็พากันแก่ไปหมดแล้วตั้งแต่รุ่นนี้นะครับ ซื้อตอนเป็นบ่าวเลยนะครับนะ ซื้อตอนเป็นหนุ่มเลย ไฟเข้านะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามันจวดจวดจัดจัดนี่ผมยังไม่ได้ต่อสัญญาณเข้าผมก็เปิดก็ไม่เห็นจวดจัดสักเท่าไหร่นะ มันยังไม่ได้ต่ออะไรเข้านะ <laughs> เดี๋ยวได้มาแกะดูกันก่อนนะครับ ว่าเทคโนโลยีตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มนี่มันจะเป็นยังไงนะครับ ยี่ห้อ SPACE <laughs> จะไปตะลุยอวกาศกันนะครับเนี่ยตัวนี้แล้วมาแกะดูกันนะ ข้างในเป็นไง โอ้มันสุดยอดจริงเลยเนี่ย หลายปีขนาดนี้ยังอยู่นะครับนะ แต่เป็นเบานะนี่เลยนะครับเพื่อนๆ ผมแกะเครื่องออกมา ผมก็เห็นสุดยอดนวัตกรรมเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะ สุดยอดแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ยมันต้องสุดยอดแน่ๆเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ร่วมสมัยนะครับ ไม่ว่าจะเวลาผ่านไปเนิ่นนานถึง 20-30 ปีนะครับเนี่ย <laughs> ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กตัวเล็กเลยนี่นะ โอ้โหเนี่ย ทรานซิสเตอร์ 3055 นี่ มาเลเซียนี่ครับนะ 2N 3055 นี่ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ บาท BD 140ก็ยังมีขายอยู่ BD 139ก็ยังมีขายอยู่ แล้วก็วงจรนี้ก็ยังมีอยู่ volume 100K ก็ยังมีอยู่นะครับ โอ้โห พวกตัวต้านทานพวกนี้ยังมีขายอยู่นะครับ ไม่ได้โละไปไหนเลย ร่วมสมัยจริงๆนี่ครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย สกรีนตรงนี้เลยนะครับ PA 180W นะครับโอ้โหมันบังนะครับมันบัง เห็นไหมครับ สุดยอดแห่งนวัตกรรมจริงๆเลยนะครับนะ อาการจวดจวดจัดจ้าดนี่มันก็สามารถที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาได้ ถ้ามันดังอยู่นี่ภาคขยายก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับส่วนมากมันก็จะเป็นที่ volume เร่งเสียง volume เร่งเบส treble พวกนี้นะครับ นะ <laughs> เพื่อนดูเลยนะครับนะ มืดซะงั้นนะเร่งแสงหน่อย นี่ครับ ไอ้พวกนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับนะ เสียงทุ้มมาเนี่ย ไอ้เสียงแหลมมันนี่ก็จะเปลี่ยนนะครับมันถูกไหมล่ะเปิดกันแล้ว ไอ้ตัวเร่งเสียงรู้สึกว่าเขาก็เพิ่งเปลี่ยนไปไม่นานอันนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับนะ <laughs> และตัวนี้ volume ไมค์เนี่ย ซึ่งเพื่อนผมคนนี้นี่ โอ้นี่ balance ไว้ balance Balance เนี่ย เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้แต่ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้เร่งไม้เร่งไม้ เร่งไม้เนี่ย ก็ต้องดูว่ามันจวดมันจาดไหมนะครับแต่ผมก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นของเพื่อนผม ผมจะขายอะไรผม ทีนี้ ไอตัวสวิตช์เนี่ย ถึงผมจะเปลี่ยนมันก็ไม่มีขายในแถวบ้าน ไม่เปลี่ยนอันนี้ล้างเอานะครับ นี่ก็เลยมาเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับว่า ข้างในมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับนะ และเพื่อนที่ดูอยู่นะก็ให้เข้าใจว่าผมจะโละวอลลุ่มนะ ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับยังไงก็เอามาเปลี่ยนแล้ว แต่ผมก็ไม่เปลี่ยนให้ทั้งเครื่องหรอกเพราะผมคงไม่มีปัญญาไปหามาในเครื่องแบบนี้ นะมันเป็นแบบนั้นนะครับ เนี่ยเหตุการณ์ของมัน เขาเรียกวงจรแบบนี้ว่า OCL นะ OCL มันไม่มี C ออกลำโพงเรียกว่า OCL เนี่ยนันเตอร์เบอร์เดียวกัน <coughs> ก็โฆษณาว่าเสียเหลือเกินนะว่าซุ้มเสียงมันเจ๋วมากเลยนะครับแบบเนี้ย เสียงดี นะครับ แต่ก่อนนี้โอ้โห มันก็ต้องดีนะถ้าไม่ดีคงขายไม่ได้ ซีพวกนี้เป็นยังไงบ้างไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะอยู่ได้ถึงขนาดนี้นะครับนะ มันหลายปีเนี่ยเพื่อนผมบอกว่าสมัยเป็นบ่าวนะครับสมัยเป็นหนุ่มนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ แขวกับคูบนละหัวกับล้านกับเครือไปเบิดละ ยังเหลืออ่อนขนาดนี้ว่าธรรมดาเลยโอเคนะครับ ก็เป็นประการฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องเสียงฟังดูอันนี้เล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่าวงจรพวกนี้เนี่ยมันเป็น อุปกรณ์ร่วมสมัยนะทุกวันนี้ทำโอ้ยถ้าจะทำให้มันดังแค่นี้ก็แผ่นเล็กๆก็ดังแล้วนะครับเพราะว่าเขามีทรานซิสเตอร์พลังสูงมาแล้วทุกวันนี้ IC พลังสูงมาแล้วนะครับ จากเมืองจีนนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็อาศัยทนหน่อยนะการระบายความร้อนอะไรต่างๆก็ใช้ซิงค์อลูมิเนียมแบบนี้การระบายความร้อนก็ดีหน่อยนะครับ ก็ทนนะครับดูดออกมาแล้วที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของ volume ก็จะใส่เข้าไปการใส่ volume ไม่ใช่เรื่องยาก <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะลายวงจรมันขาดนะ เพื่อนก็อาจจะตัดให้สั้นกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับ นี่ เอาไว้ซะยาวเลยนะครับนะ อันนี้ก็ตัดหน่อยนะครับนะตัดให้เขาหน่อยนะครับ สั้นๆจากนี้มานี่ก็ได้อยู่นะครับ อันนี้มัน บางทีบางครั้งมันก็ บางเส้นมันยาวเป็นแบบนี้มันก็อาจจะเกิดการหวีดการหอนอะไรเกิดขึ้นมาได้นะครับนะ เพื่อนก็ตัดให้มันสั้นหน่อยแล้วกันนะแบบนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยตัดให้มันสั้นหน่อยนึงเพราะว่าลายวงจรจากนี้มานี่เห็นไหมอันนี้เอาสายมาก็ บุชจบเลยอะไรเงี้ยนะ ก็ตัดให้มันสั้นหน่อยนึงนะให้มันพอดีกันหน่อย ก็น่าจะดีกว่านะครับเผื่อมันหวีดมันหอนวะ มันคงไม่หวีดไม่หอนหรอกเพราะว่าเขาทำมามันก็ น่าจะใช้งานได้อยู่แต่ว่ามาดูแล้วมัน นะครับไม่คักเลยนะครับ ก็ทำดีๆหน่อยแล้วกัน ถึงการล้างสวิตช์อะไรพวกนี้ก็ฉีดน้ำยาล้างหน่อย ถ้ามันยังไม่ดีมากนักก็ถอดมันออกมา แต่ว่าตัวนี้จะถอดยากหน่อยเพราะมันต้องถอดหน้ามันด้วย นะครับ เป็นแบบนั้น volume ก็โล่หมดเลยเหลือตัว master อยู่ ก็รู้สึกว่าตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนไป นะก็ดีๆอยู่นะครับก็ volume พวกนี้ก็เปลี่ยนไอตัวปรับทุ้มแหลมอะไรเนี่ยพวกนี้นะครับ จะเปลี่ยนให้เพื่อนอยู่ เป็นอย่างนั้น นี่คงจะถอดหน้ามันออกมาล้างสวิตช์นั่นแหละฉีดเข้าไปเลยนี่ก็คงจะไม่ดีมากนักนะครับ ถอดหน้าก็เนี่ยหมุนน็อตหมุนน็อตโอ้กว่าจะออกมาได้ก็เยอะเหมือนกันนะนี่นะ เนี่ย volume ก็ ใส่เข้าไปนะครับ แอมเก่าหลายปีแล้วเนี่ย สวิตช์เป็นแบบนี้นะครับสวิตช์ โอ้ยสวิตช์รุ่นเก่าเลยเนี่ย <laughs> สุดยอดจริงเลยนะครับ นี่ต้องแกะออกมาล้างนะครับถ้าฉีดน้ำยาล้างก็อาจจะทำให้ไม่สะอาดเท่าที่ควรนะครับต้องแกะออกมาล้างด้วยนะ <laughs> เจ๋วจริงๆเลยนะครับสวิตช์รุ่นเก่า
ตั้งใจดีๆขนาด
ไม่ใช่ธรรมดานะครับ <laughs> น่าเก็บไว้นานๆแบบนี้นะ มันเป็นความทรงจำความหลังความทรงจำนะครับ
เอาเด้อพวกเอาซ้ำนี่เอาละเด้อรุ่งยืนก่อนหลังละพวกมัน
ผมก็แค่ล้างสวิตช์นั่นนี่นะ ล้างสวิตช์พวกนี้แล้วก็เปลี่ยน volume เลย ถ้าเก็บไว้นานๆหน่อยพวก volume จะเสียนะครับ ก็เปลี่ยน volume เลยก็หายนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ เป็นทรานซิสเตอร์เบอร์เดียวกันนะครับ3055หมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยงบวกลบนะครับ C filter ตอนนี้35โวลต์หม้อแปลงก็24โวลต์นะครับตัวนี้ นะครับแค่นี้ละนะครับแต่ก่อนนี้ก็พันกว่าบาทพันกว่าบาทแต่ก่อนนี้แพงนะพันกว่าบาทนะครับ
ไปเรียนเกียนความเป็นละขอโลก
ตรงนี้ทุกวันนี้นะครับพันกว่าบาทก็ยังถือว่าแพงอยู่นะพูดถึงนะ
เลยทัด
พันกว่าบาทนี่แพงเลย
ลงเถือผู้รันเหนือ
แต่ว่าซ่อมนี่หลักร้อยนะครับหลักร้อย
บ่อยลาป่าเทียบคงฟังไหลทางโง่ไปครับหนีไหลตีนั่งข้าวไม่เอาเสมาเสียความนับความนับ
ตัววันนี้นะครับในส่วนของวงจรก็ อย่างที่ผมกล่าวนะครับยังมีอยู่นะแบบนี้นะอุปกรณ์พวกนี้ก็ยังมีขายอยู่ ร่วมสมัยนี่นะ เวลาจะห่างไป ผ่านไปเนิ่นนานนะครับแต่อะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมไอตัวต้านทานนะเมื่อสมัยเก่าจนถึงเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับค่าพวกนี้ ซ่อมได้
ไหนมีที่ตำละ
โอเคนะครับก็เล็กๆน้อยๆไปมาดูข้างในกันแล้วก็ ซ่อมเปลี่ยนพวกนี้ก็โอเคแล้วนะครับนะชีวิตเรื่องทาก็คงจะต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
น้ำแต่รังลงหลังเลือดเตะตุกไปหนีเปียซ้ำคำของต่อการแต่ละว่าขอสองไหลหินนี่แหละแม่นแม่เต้าเสียเต้ายุ่งโดงพวกบ้าบักคงเว้นหอดคงสิงเสียเราปิ่นมันดาบาปกำน้ำ